อดุลดักได้บอลเป็นของทีมไทย วางขึ้นหน้ามาเอาแล้วครับจังหวะนี้ธีรศิลป์แดงดาแดงดาลูกนี้ยิงเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับทีมชาติไทยได้ประตูขึ้นนำจากธีรศิลป์แดงดา
ประตูที่ เก้าสิบแปด ในฟุตบอลโลกนะครับ ของทีมชาติไทยโดยธีรศิลป์แดงดา
เอาแล้วครับ เอลแดงดาเขากลับมาแล้วนะครับธีรศิลป์ โอ้โหยิงลูกนี้ได้เฉียบขาดจริงๆนะครับ
โอ้เสียงแฟนๆที่ไปเชียร์ที่นั่นแฟนๆชาวไทยก็ไปกันไม่น้อยนะครับ ได้ประตูในช่วงสำคัญเลยครับเกมผ่าน ยี่สิบ นาทีดูครับการวางของปกเกล้าอนันต์ แล้วธีรศิลป์เนี่ยมีพื้นที่ให้เล่นนะครับพักบอลโอ้โหแล้วไม่ค่อยเห็นบ่อยการยิงเต็มข้อของธีรศิลป์มานานแล้วนะครับ จังหวะเพชฌฆาตแบบนี้ครับจะได้เห็นอีกในช่วงเวลาที่เหลือครับอัดด้วยซ้ายด้วยครับธีรศิลป์
ครับ ซาเวียเฉินนะครับก็ได้ให้สัมภาษณ์สื่อ Taiwan นะครับว่านี้ดีสวยครับปกเกล้ามาที่ธีราทรธีราทรมองข้างหน้าแล้วก็ลูกนี้เลือกเปิดเข้าไปจับบอลได้ธีรศิลป์แล้วก็กระดกต่อเรียบร้อยครับสองประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหธีรศิลป์แดงดา เขาทำได้จริงๆครับโอ้โหพอประตูแรกมาตอนนี้นี่ไหลเป็นสายน้ำเลย
และเป็นลูกเก่งของธีรศิลป์นะครับ ยิงลักษณะเหนือชั้นแบบนี้ เห็นแต่แรกเลยครับธีรทรแต่ว่ารอดึงจังหวะแล้ว แผงรับของ Taiwan เนี่ยประมาทเลยนะครับ ปล่อยธีรศิลป์อยู่โล่งๆแล้วก็เรียบร้อยแบบนี้ครับ ประตูที่ เก้าสิบเก้า ของทีมชาติไทยอีกลูกเดียวครบหนึ่งร้อยลูกครับในฟุตบอลโลกลุ้นเลยครับว่าจะได้หรือไม่ได้
นี่แหละครับธีรศิลป์ที่แฟนบอลเนี่ยอยากจะเห็นนะครับวันนี้นี่ได้เห็นเต็มๆเลยนะครับกับสองประตูสุดสวยนะครับต้องบอกว่าเป็นสองประตูที่สวยจริงๆ
คนเดิมครับ